สวัสดีจ้าแม่น้อยสิแกง rabarber หรือว่า แม่น้อยก็สิเอิ้นในสไตล์ของแม่น้อยคือส้มพอดีเนาะใส่เท่าใดก็ส้มเท่านั้น แบบว่าใส่เยอะใส่น้อยใส่มากก็ยังเปรี้ยวเหมือนเดิม แม่น้อยก็จะลอกก่อนนะคะ วันนี้จะแกงกะทิ ปลาทูใส่ rabarber เวลาต้มแล้วมันสิเป็นแบบไหนเวลาเฮาแกงแล้วมันสิเป็นคล้ายๆสายบัวค่ะพี่น้องมันจะคล้ายๆสายบัวเนาะ อันนี้คือ rabarber จะมีรสเปรี้ยวนะคะ อันนี้เอามานานแล้วมันเลยจะแก่ บ่ได้แกงแต่มื้อแรกๆกับข้าวก็หลายโพด แม่น้อยก็จะลอกแล้วแม่น้อยก็จะตัด เป็นท่อนนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยลอกเรียบร้อยก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำต่อ ทอดพริกแห้งกันจ้าไว้โรยหน้านะจ้าจะได้แซ่บๆให้รสชาติด้วยใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึง ทอดพริกแห้งก่อนจ้า พริกแห้งเริ่มหอมแล้ว ตักขึ้นจ้า ตักฝากไว้ก่อน ตัวนี้ยังพอได้แห้งงาม ให้สีมันงามจักหน่อย โอเค ตักก็จะบ่ได้เด้มันไหล จากนั้นก็ใส่พริก ที่ตำไว้ ในนี้ก็จะมีกะปิ มีหอมแดงนะคะ มีกะปิมีหอมแดงมีพริกสด เท่านั้น ผัดให้หอม หอมคลุ้งเลยพี่น้องจ๋า หอมไป3บ้าน8บ้าน ลืมเปิดพัดลม ใส่กะทิลงไปจ้า ใส่น้ำล้างครก วาบลงไป รอให้เดือดนะคะ เราก็จะ ใส่ Rabarber ล้างก่อน ที่แม่น้อยว่าล้างไว้เพราะว่า เวลามัน <coughs> ล้างไว้ก่อนมันสิแห้งค่ะ แล้วมาล้างที่หลังนะคะ ใส่ Rabarber ลงไปเลย ต้ม Rabarber ก่อน ถ้าเฮาแกงกะทิสายบัว เฮาจะต้องใส่น้ำมะขามเปียกแม่นบ่คะแต่ตัวนี้บ่ต้องนะคะเพราะว่ามันมีความเปรี้ยวแล้วนะคะ <coughs> ขออภัยพี่น้อง เข้ากับใจ <coughs> ผงนัว <coughs> ใส่ผงนัวลงไป เราก็จะต้มไปจนกว่าไอ้ Rabarber นิ่มเนาะ ให้ Rabarber นิ่มเราก็จะใส่ปลาทูนะคะส่วนปลาทูแม่น้อยก็ย่างแล้วก็แกะไว้แล้วนะคะเป็นปลาทูเป็นปลาทูนึ่งที่เฮ็ดเองเนาะ ปลาทูนึ่งที่ทำเองแกะไว้แล้วเรียบร้อย ตอนนี้เรายังไม่ต้องทำอะไรปล่อยไว้ก่อนรอให้อันนี้มันนิ่มก่อนโอ้โหน่าเจี๊ยะน่าเจี๊ยะ ใส่ปลาทูลงไปเลยจ้า จะได้นัวนัว เราต้องเติมน้ำตาลลงไปนะคะ ให้ออกเปรี้ยวหวานนิดๆหาน้ำตาลก่อน แม่น้อยก็ใส่น้ำตาล ของคนป่วยนะคะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนไม่มีผลให้แต่ความหวานอย่างเดียว ใส่เข้าไป <coughs> สำหรับน้ำปลาแม่น้อยยังบ่เติมเกลือแม่น้อยยังบ่เติม เพราะว่า <coughs> คันคอพี่น้อง เพราะว่าในนี่มีกะปิแล้วก็มีความเค็มในปลาทูนึ่งของแม่น้อยแล้ว เราต้องชิมก่อนนะคะ อร่อยเลยอ่ะ เติมแค่น้ำปลาหน่อยนึงพอ กินกับข้าวเจ้ากินกับข้าวปุ้นก็สิแซ่บพี่น้องเอ้ยนั่น เรื่ออลังการ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ถ้วยนะคะ อีกสักครู่ พร้อมแล้วปิดไฟค่ะเดี๋ยวเทใส่ถ้วยให้ดูนะคะ เรียบร้อยจ้าเห็นไหมคะ ปลาทูต้มกะทิ ราบร้าเบอร์ใส่ปลาทูหรือต้มกะทิปลาทูใส่ราบร้าเบอร์ สีสันน่ากินไหมลองไปทำดูด้วยรับรองว่าแซ่บชัวร์ไม่มั่วนิ่มแน่นอน รสชาติเป๊ะพอดีเวอร์เลยพี่น้องพอดีเป๊ะเวอร์ เฮาก็สิกินกันละเด้อค่ะเด้อไป ลงมือลงใหม่กันโลดจ้าต้มเองกินเองนักเลงพอกินในคลิปนี้เลยนะคะ